ตัวเราของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวนะ,ะเวลาจิตมันไปไหนความเป็นเราจะไปพร้อมกับจิตจิตรู้ตรงไหนเรารู้ตรงนั้นเรานอนหลับอยู่จิตไปคิดไปนึกฝันเลยเหมือนเราเลยกำลังไปที่นั่นที่นี่เป็นเราร้อยเปอร์ซนเลยนั่นน่ะคิดนึกไปละกำลังคิดกำลังนึกนะ นสสราบอกขนาะที่เธอคิดนึกนี่ร่างกายเธอไม่มีวิญญาณแล้วนะเปรียบเหมือนเพชรขาตเอาดาบฟันคอเธอขาดนะรูปดับนะในพระสูตรที่ทรงอุปมาเรื่องบุรุษถือหม้อน้ำมันนะดังนั้นพระองค์จึงตรัสสอนกายยัตาสิเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายให้มากรักษากายไว้นะ กายยกะตาสติพระองค์จึงจัดว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องอบรมให้มากกระทำให้มากกระทำให้เป็นยานดุดเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้หนึ่งหนึ่งเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารบสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้เอาจิตมาตั้งไว้ที่กายเรื่อยๆอ,อย่าให้มันไปคิดไปนึกหลายเรื่อง แล้วมันกําลังสร้างกรรมเยอะนะนะกำลังสร้างภพชาติชรามรนะและเวลาเราไปคิดนึกเรื่องอะไรเราก็คิดว่านี่ความคิดฉันนี่ความจําฉันนี่ความรู้สึกฉันเวลายมมีทุกยมก็บอกว่าฉันทุกเวลามีสุขก็บอกว่าฉันสุขนี่คือความเป็นสักกายะเลย อีกตัวหนึ่งนะสกกายะหรือสักกายันตะหมายถึงความถือว่าตัวเราของเราดังนั้นสัตว์คือผู้ยึดติดไม่ได้ยึดรูปอย่างเดียวยึดความรู้สึกคือเวทนาด้วยสุขทุกข์เฉยเฉยเธอเป็นยังไงเฉยเฉยเธอเป็นยังไงสุขฉันสุขเธอสุขไหมฉันทุกข์เธอทุกข์ไหมนะ สุขทุกเป็นเราสัญญาความจําได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งสัตว์ล้วนยึดถือว่าเป็นของเราทั้งสิน้นฉันจําได้สัญญามีในเราเรามีในสัญญาสัญญาเป็นเราเราเป็นสัญญาจนกระทั่งมาวิญญาณหรือจิตเราก็ยึดว่านี่จิตเราฉ,รนนฉันรู้ตอนนี้ฉันรู้ตรงนี้ ดังนั้นความเป็นเราเนี่ยมีห้าธรรมชาติดูดีๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้คือสิ่งที่พระศาสดาของเราบัญญัติว่าสัตว์ยึดต,ติดห้าตัวนี้นะพระองค์ตอบคำถามนี้กับราธาราธาถามพระศาสดาว่า ผู้ยึดติดคือใครคืออะไรนะสัตว์คืออะไรคําว่าสัตว์คําว่าสัตว์นะบาลีใช้คําว่าสัตตาสัตตาสัตโตหรือสัตตานังพระศาสดาตรัสว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ฉันทาราคะนันทิตันหาอันใดที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณการติดแล้วข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดนั่นเองงั้นเราทั้งหลายกำลังยึดติดห้าธรรมชาตินี้ว่าเป็นตัวเราของเรา ทุกคนจะบอกว่าตาฉันหูฉันจมูกฉันลิ้นกายใจของฉัน,นฉันจำได้ฉันคิดฉันรู้สึกนี่คือความเป็นเราดังนั้นความเป็นเราศึกษาให้ครบให้ชัดเจนอย่างนี้นะถ้าเราไม่ชัดเจนตัวนี้เราจะมองไม่ออกว่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า นี้เป็นองค์ความรู้ที่จะตอบตัวเองได้ว่าชาตินี้ชาติหน้ามีไหมโดยไม่ต้องอาศัยยาณอย่างรู้ทําสมาธิไม่ได้ไม่สามารถน้อมจิตไปเพื่อปุกเพนิวาสานุสติยานยาณในการอย่างรู้อดีตจุตูปปาทยานยานในการอย่างรู้กรรมของสัตว์นะสัตว์ทำกรรมอะไรจะไปเกิดในอะไรต้องรู้ตรงนี้นะ ต้องรู้ตรงนี้แล้วจะมั่นใจร้อเปอเลยว่าชาติหน้ามีชาติที่แล้วมีและรู้ด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยดังนั้นความเป็นเราในเมื่อไม่ใช่มีรูปกายอย่างเดียวมีจิตด้วยจิตไปตั้งตรงไหนละ่ะมันมีสีที่ตั้งใช่ไหมตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง ไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นวิญญาณถิติที่ตั้งวิญญาณตรงนั้นเรียกว่าพบถูกต้องไหมแล้วเวลาคิดต่อปรุงต่อจเจริญงอกงามไพบุญไปเรียกว่าชาติถูกต้องไหมหรือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอํานาจของความเพลินใช่ไหมสุดท้ายก็ดับนะแล้วก็ไปคิดใหม่สร้างพบใหม่เพลินใหม่ชาติใหม่แล้วก็ดับนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ ยมนั่งกันอยู่เนี่ยนั่งคิดนั่งนึกปรุงจิตเคลื่อนตลอดเวลายมรู้ไหมว่าคนข้างข้างคิดอะไรไม่รู้ใช่ไหมอ,อแล้วยมไปดึงความคิดคนข้างๆออกมาได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมอ,อแล้วเวลาถ้าคนข้างๆคิดอกุศลโยมไปดึงความคิดอกุศลเขออกจากใจเขาได้ไหมไม่ได้แต่เวลายมคิดอกุศล ยมทิ้งได้ใช่ไหมอ่ายมคิดเอ๊ะวันนี้จะไปตกปลาสะหน่อยแต่คิดใหม่อู้ไม่ดีมันเป็นบาปผิดศีลห้าไม่ทําดีกว่าโยมไม่ทําไปตามความคิดยมทิ้งความคิดนั้นยมทําได้ถูกต้องไหมอ่านี่แหละบุคคลคิดถึงสิ่งใดดําริดถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้น เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ